ที่จังหวัดชลบุรีมีการเปิดงานนะครับแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่แปดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชลบุรี ที่สวนตำหนักน้ำสะพานชลมากวิถี แปดสิบสี่ พรรษาอำเภอเมืองชลบุรีครับ นี่ครับคุณธวัชชัยศรีทองครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านไปเป็นประธานเปิดงานโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต ครั้งนี้เนี่ยนะครับจัดเป็นครั้งที่แปดเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดชลบุรีก็มีส่วนราชการทหารตำรวจหน่วยงานท้องถิ่นนะครับแล้วก็นักวิ่งที่มางานนี้เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมไม่น้อยนะ สองพันห้าร้อยสิบสี่ คน การจัดงานแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่แปดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชลบุรีเนี่ยตรงนี้นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล โดยจะขับเคลื่อนผ่านสามกระทรวงครับก็คือหนึ่งกระทรวงมหาดไทยสองกระทรวงสาธารณสุขสามกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติจัดกิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองแล้วก็จัดกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทย เพื่อเป็นการตอกย้ำความสำคัญของการออกกำลังกายและก็การป้องกันโรคหลอดเลือดสมองซึ่งจังหวัดชลบุรีดำเนินการจัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ภายในโครงการเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยออกกำลังกาย พร้อมกันทั้ง สิบเอ็ด อำเภอและในวันนี้ก็มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจัดนิทรรศการให้ความรู้โรค หลอดเลือดสมองแล้วก็การจัดกิจกรรมเดินวิ่งณสวนตำหนักน้ำสะพานชลมากวิถี แปดสิบสี่ พรรษาแห่งนี้เนี่ยนะครับก็มีผู้สมัครเดินวิ่งเนี่ย สองพันห้าร้อยสิบสี่ คนซึ่งการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากภาครัฐเอกชนท้องถิ่นมูลนิธิแล้วก็ชมรมต่างๆมากมายเลยนะครับ